3 ขั้นตอนสร้างความมั่งคั่งสไตล์ Grant Cardone Grant Cardone เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ เจ้าพ่อนักขาย เจ้าพ่อโซเชียลมีเดีย นักเขียน Best Seller เจ้าของผลงาน The 10X Rule ที่ณปัจจุบันเขามีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20,000 ล้านบาท โดยในวิดีโอนี้เขาจะมาแชร์วิธีคิด และแนวทางในการสร้างความมั่งคั่งในสไตล์ของเขาเอง ซึ่ง Grant Cardone บอกว่าก่อนที่จะไป 3 ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งนั้น ก่อนอื่นเลยคุณต้องตัดสินใจก่อนว่า Wealth หรือความมั่งคั่งที่คุณต้องการนั้น อยู่ที่ระดับใด อยู่ที่ระดับแค่พอให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่ารถค่าบ้าน ค่าบิลต่างๆทุกสิ้นเดือน หรือคุณอยากจะเป็น millionaire เป็นเศรษฐีเงินล้าน หรือเป็นเศรษฐีพันล้านกันแน่ ซึ่งความผิดพลาดของเขาในช่วงแรกๆนั้น เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้แค่พอมีพอกิน พอใช้ในแต่ละเดือนก็โอเคแล้ว ซึ่งก็ได้ตามนั้นจริงๆ ชีวิตไม่ถึงกับขั้นแย่ แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ดังนั้น Grant Cardone จึงบอกว่า การกำหนดเป้าหมายนั้น คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายอย่าเล็กจนเกินไป กำหนดให้ใหญ่หน่อย และกำหนดเป็นตัวเลขให้ชัดเจนไปเลยว่า ต้องการมีเงิน 1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน หรือพันล้าน จะเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ขอให้กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยไป 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 Earn Money จงออกไปหาเงิน มันก็คือคำตอบแบบกำปั้นทุบดินเลย ไม่มีข้อยกเว้น ถ้าคุณอยากได้เงิน คุณก็ต้องออกไปหามัน แต่สิ่งที่ผู้คนเข้าใจผิด และมักชอบมีคำพูดที่ติดปากว่าเงินหายากจัง ซึ่ง Grant Cardone บอกว่ามันไม่จริงเลยสักนิด เพราะในโลกของเรานั้นมีเงินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มองไปที่ไหนก็มีแต่เงิน แถมเงินยังถูกปริ้นออกมาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่ว่าเงินนั้นหายาก แต่ปัญหาจริงๆแล้วมันก็คือ เราจะสามารถรวบรวมหรือเก็บเงินเหล่านั้นมายังไงต่างหาก คำถามต่อมาก็คือ ในเมื่อเงินเหล่านั้นมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วให้เราลองตั้งคำถามกับตนเองดูว่า เงินที่น่าจะเป็นของเราอยู่ที่ใครบ้าง เพราะการที่เงินจะเข้ากระเป๋าเราได้นั้น มันก็คือการที่เงินย้ายจากกระเป๋าคนอื่น มาสู่กระเป๋าเรานั่นเอง ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องระบุว่า ใครถือเงินของคุณเอาไว้ ถ้าในภาษาทางการตลาดก็คือ ใครคือกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าที่ลูกค้าของคุณ ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาวิธีในการให้ได้เงินเหล่านั้นมา ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย โดยเฉพาะในโลกอินเทอร์เน็ต ที่ใครต่อใครต่างก็สามารถสร้างชื่อ สร้างสื่อของตนเองขึ้นมาได้ โดยต้นทุนแทบจะเป็นศูนย์ ดังนั้นไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่คนส่งเสียงโหวกเวกโวยวายบนโซเชียลเต็มไปหมด ซึ่งจากประสบการณ์ในวงการการขายของ Grant Cardone กว่า 35 ปีของเขานั้น เขาบอกว่าคุณจะต้องทำให้คนหันมาสนใจคุณให้ได้ ถ้าคนไม่สนใจคุณ ต่อให้ของคุณดีแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สนใจที่จะจ่าย แต่หากคุณทำให้ผู้คนสนใจคุณได้ พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะจ่ายให้คุณ และยิ่งคุณน่าสนใจมากขึ้นไปอีก ผู้คนก็มีแนวโน้มที่จะจ่ายคุณมากขึ้นไปด้วย ซึ่งในเกมการเงินหรือ money game การที่จะสร้างความมั่งคั่งได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องของการเก็บออม แต่มันคือเรื่องของการลงทุนให้มากกว่าใช้จ่าย มันคือเรื่องของการบริหารเงินอย่างชาญฉลาด ซึ่งมันเกี่ยวกับการที่คุณจะสามารถรักษาเงินของคุณเอาไว้ได้เท่าไหร่ ดังคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่สำคัญกว่าการหาเงิน ว่าหาได้มากเท่าไหร่ก็คือ คุณสามารถเก็บรักษาเงินเหล่านั้นเอาไว้ได้เท่าไหร่ต่างหาก ขั้นตอนที่ 3 ค้นหาการลงทุนเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตนเอง Grant Cardone บอกว่า คุณไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยการทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่ความมั่งคั่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทำการลงทุนเท่านั้น และการลงทุนแรกสุดที่คุณควรทำมากที่สุดเดี๋ยวนี้ และทันทีเลยก็คือ การลงทุนในตนเอง ลงทุนศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่คุณจะลงทุน ซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง แต่จะเสี่ยงกว่าหากไม่คิดที่จะลงทุนอะไรเลย สรุปสั้นๆอีกครั้ง 3 ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งหลังจากที่กำหนดเป้าหมายเอาไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 1 Earn Money หาวิธีให้ได้รับเงินมา ขั้นตอนที่ 2 Keep Money หาวิธีรักษาเงินที่คุณอุตส่าห์หามาได้ ขั้นตอนที่ 3 Investment หาวิธีลงทุนเพื่อเสริมความมั่งคั่งให้มากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนในการสร้างความมั่งคั่งสไตล์ Grant Cardone และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ